สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางรถไถมือ2อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มี 16.9-28 มา 1 เส้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่ยางเสียข้างเดียวยางแตกเส้นเดียวนะคะ ตัวนี้ก็รับไปได้เลยนะ ตัวนี้รหัสยางนะคะ รหัสยาง 067 สนใจก็แจ้งรหัสมาได้เลยว่า 067 นะคะ ตัวนี้มีเส้นเดียวนะคะ ขนาด 16.9-28 สภาพยางสวยนะคะ ไม่ป่าไม่รั่วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลย ดอกยางก็ตามนี้เลยนะคะ ขอบยางตรงในส่วนของที่เป็นขอบตรงที่ใส่กระทะล้อนะคะ ไม่ได้มีแตกบิ่นหรือว่าไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะคะ สภาพตัวนี้เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ตัวนี้เป็นยางโอตานิยางเปอร์เซ็นต์แท้เลยนะคะ เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะ ตัวนี้เส้นละ 6,500 บาทนะคะ รวมส่งฟรีทั่วไทยนะ ตัวนี้ 6,500 บาทส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้ว แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร มารับหน้าร้านได้เดี๋ยวก็จะลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ สนใจอย่าลืมแจ้งกันเข้ามานะคะ 067 นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ